พระประธานอุโบสถ
เอาแล้วกันนะครับอยู่ผมช่องภูมิคุง 7899 นะครับ
ความยาวของยกเขาพระองค์ขนาดหน้าตัก
วันนี้ผมก็จะมา combo
274 เซนติเมตร ความสูงเฉพาะองค์พระพุทธรูป
ผลฟีนิกซ์ตื่นนะครับ
320 เซนติเมตร
stat ก็อัพตามนี้นะครับเป็นสายผลนะครับ
ความสูงของพระวิหาร 426 เซนติเมตร
ส่วนของแต่งก็เป็นโพนะครับ
จากนั้นทรงพระสุราทรงเจิมทรงปิดทองลูกนิมิต
กับคาบูชานะครับ แล้วก็บัตรคาราเต้นะครับ
และทรงดอกไม้ลูกนิมิตอุโบสถ หานิกรเนื้อที่กว่า
นี่มานี่มานี่
59 ไร่ จากนั้นเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2551 คณะศิษยานุศิษย์และประชาชน
combo ก็ จะประมาณนี้นะครับ
ส่วนอุโบสถ มี
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ combo ของผมนะครับ
ทรงประจำคณะนิสิตชั้นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
สำหรับใครที่ชอบฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ
สมเด็จพระญาณวโรรสเป็นประธานในพิธียกเสาเอกเสาโท
มันอาจจะมีโอกาสหลุดบ้างนะครับตอนคาราเต้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับแบบ
เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2551 ที่
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
11 ตุลาคม 2562
แล้วก็เนี่ยมันจะชอบหลุดครับเนี่ยตรงเนี้ย
พระบรมโกศพระสุวรรณคุณ
ตอนซีนะครับผมแนะนำนะ
เสด็จมาทรงเป็นประธานในพิธียกช่อฟ้าอุโบสถ
คืออาจจะปรับแต่งก็ได้นะครับอาจจะเป็นแบบ
เมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2563 โดยพระอุโบสถสมบูรณ์ ผู้ประกอบพิธีทางศาสนา ยัง
ก็ประมาณนี้ก็ได้นะครับสำหรับของผมนะ
ให้นักเรียนนักศึกษาประชาชนทั่วไปได้ฝึกอบรมวิปัสสนากรรมฐาน
ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ
พัฒนาจิตใจเข้าใจสภาวะธรรมตามหลัก
ก็ ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า